สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ท่านไหนที่ได้รับของทุกอย่างจากโค้ชไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ พี่แขวนน้ำนะคะ อันนี้โค้ชห้อยเอง แขวนคู่กับกระดิ่งหน้าบ้านแบบนี้ นะคะ หรือว่าจะเป็นไซดัก นี่แขวนหน้าบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้น้องใหม่มาแรงแล้วก็ปังมากนะคะ นี่ค่ะเป็นปี คู่ เรียกเข้าบ้านหาเข้าบ้านหาเข้าร้านโอ้โหอันนี้คือแบบสวยมากเป็นงานหยกนะคะ เป็นงานแก้วหยกเลยแบบนี้ นี่สวยมากอ่ะสมมุติว่าพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากโค้ชไปแล้ว วิธีนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแขวนหน้าบ้านอ่ะโค้ชเริ่มสอนเลยนะคะสูตรลับของโค้ชก็คือทุกชิ้นเนี่ยเราผ่านการอธิษฐานจิตผ่านการสวดมนต์ ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ทุกคนได้รับไปแล้วนะคะ ให้ทุกคนทำด้วยตัวเองอีกหนึ่งครั้งก็คือการตั้งจิตอธิษฐานด้วยตัวเองนะคะ ให้ทุกคนแขวนก่อนตะวันตกดินข้อที่1นะ ห้ามแขวนตอนค่ำเด็ดขาด ตอนเย็นได้อยู่ถ้าตะวันยังไม่ตกดิน ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ตอนเย็นได้แต่อย่าให้มืดโอเคไหม ถ้าอันไหนชิ้นไหนที่มีคาถา ให้สวดด้วยนะคะ1ครั้งเท่านั้นสวดครั้งเดียวเท่านั้นแล้วแขวนได้ยาวๆเลย ทุกชิ้นเนี่ยแขวนได้ยาวๆเป็นปีๆเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยสวยมากอะตากแดดตากลมได้เลยโปกอันนี้เป็นตัวปีคู่ตัวผู้ตัวเมียเรียกเข้าบ้านอย่างเดียวเลยดีมากอันเนี้ย โค้ชจัดโปรอยู่แค่199เองอันนี้ อ่ะต่อนะเราแขวนก่อนตะวันตกดินใช่ไหม ต่อไปจ้ะอันนี้สำคัญมากๆให้ทุกคนตั้งจิตให้ดีในการอธิษฐานจิตนั่นเองนะคะ ตรงนี้ต้องใช้จิตที่มีกำลังมากๆในการอธิษฐานจิตตั้งจิตเลยค่ะข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลจริงตัวเองอยู่บ้านเลขที่อะไร จะนำน้ำเต้าแขวนจะนำกระดิ่ง จะนำอะไรมาแขวนที่บ้านเลขที่นี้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  ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดทางขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปิดดวงข้าพเจ้าให้ดีให้ปัง ทำสิ่งใดก็รุ่งเรืองเราตั้งจิตเอ่ยเป็นคำพูดของเราได้เลยอยากได้อะไร ให้เอ่ยเป็นคำพูดก่อนข้อนี้สำคัญนะคะเอ่ยเป็นวาจาก่อนตั้งจิตแล้วเอ่ยเป็นวาจา จากนั้นค่ะสเต็ปต่อไปคือเห็นภาพเลยค่ะเห็นภาพตามสิ่งที่เราพูดหรือเราอธิษฐานนั่นเองเห็นภาพเลยสมมุติเราต้องการขายของดีเห็นภาพลูกค้าเข้าร้านเยอะยังไงเห็นภาพบางคนต้องการให้ตัวเองถูกหวยเห็นภาพว่าเราถูกหวยยังไงบ้างดีใจยังไงตื่นเต้นยังไงเอาแบบภาพให้ชัดเจนต้องการอะไร พูดตั้งจิตก่อนพูดอธิษฐาน และเห็นภาพอันนี้สำคัญนะทุกคนต้องเห็นภาพนะอย่าเพิ่งไปสงสัยว่าจะมายังไงจะมาเมื่อไหร่จะเกิดกับฉันไหมยังไงใดๆก็ตามในเมื่อสิ่งนี้เราปรารถนาจงเห็นภาพไปเลย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดอันนี้คือมันเป็นเทคนิคกดแรงดึงดูดด้วยแล้วก็เป็นการอธิษเพื่อเร่งผลลัพธ์ด้วยก็คือ พอเราเห็นภาพแล้วสิ่งสำคัญเราพูดไปแล้วเราตั้งจิตแล้วเนาะสำคัญที่สุดทุกคนต้องทำสิ่งนี้ก็คือ รู้สึก มีความสุขกับภาพที่คุณเห็น รู้สึกมีความสุข รู้สึกเห็นภาพลูกค้าเข้าร้านเยอะเห็นภาพฉันถูกหอวยเห็นภาพหุยฉันมีเก็บเต็มเลยอ่ะมีเข้าแล้วก็มีเก็บมีเข้าแล้วก็มีเก็บความรู้สึกเวลาที่เราเห็นภาพเหล่านี้เรารู้สึกยังไง ฟินดีใจสนุกอุ๊ยชอบจังอุ๊ยตื่นเต้นอุ๊ยมาเลยจ้ะ สมมุตินะคะพูดว่า มันนี่เงินลอยมาเลยจ้ะทุกที่ทุกทางมาเลยค่ะแล้วเรารู้สึกยังไง เอาสเต็ปนี้ไปทำ จิต วาจา เห็นภาพและรู้สึกเคล็ดลับนี้แพงมากสำคัญมากๆนะคะแล้วจากนั้นค่ะพอครบกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างคุณห้อยไว้ที่หน้าบ้านหรือหน้าร้านค้าคุณได้เลยครบจบกระบวนการเรียบร้อย ห้อยได้ยาวๆเป็นปีเลยค่ะจนกว่าจะพังจะชำรุดจะคล้ำจะดำใดๆก็ตามคุณห้อยได้ยาวๆเลย ใครที่ได้รับไปแล้วทำตามสูตรลับนี้ที่โค้ชให้ไปนะจ๊ะแล้วก็ขออวยพรให้ลูกศิษย์สำเร็จทุกประการเจ้าค่ะสาธุค่ะ